เจริญพร กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลูกหลานเอ้ย มาขยับก็มานั่งล้อมวงกันหน้ากองไฟนี่ อากาศมันกำลังเย็นสบาย วันนี้ลุงอินทร์คนเก่าคนเดิมจะมาไขขานตำนานลี้ลับเรื่องจริงที่ยิ่งกว่านิยาย เรื่องราวของวิญญาณอาถรรพ์และกฎแห่งกรรมที่สิงสถิตอยู่ณสถานที่แห่งนี้ ใครทำดีผีคุ้มครอง แต่ใครคิดร้ายระวังเงาหัวไว้ให้จงดี ในรายการลุงอินทร์เล่าตำนาน เจริญพรลูกหลานเอ้ย เขาใหญ่ ผืนป่ามรดกโลกที่ใครๆก็อยากไปสัมผัส แต่ภายใต้ความเขียวขจีนั้นมันซ่อนประวัติศาสตร์สีเลือดเอาไว้ คนโบราณเขาไม่เรียกที่นี่ว่าเขาใหญ่หรอกนะ เขาเรียกมันว่าดงพญาไฟ ทำไมนะลึ เพราะสมัยก่อนใครที่คิดจะเดินทางผ่านป่าแถบนี้เพื่อข้ามจากสระบุรีไปโคราช ต้องทำใจไว้ครึ่งหนึ่งเลยว่าไม่ได้กลับบ้าน ไข้มาเลเรียที่นี่ชุมยิ่งกว่ายุง เสือโคร่งตัวเท่าม้าดุร้ายและกัดไม่ปล่อย ช้างป่าตกมันที่พร้อมจะเหยียบรถทุกคันให้แบนแต๊แต่ และที่ร้ายที่สุดคือผีโป่งและเจ้าป่าเจ้าเขาที่หวงแหนพื้นที่ จนกระทั่งในสมัยรัชกาลที่ 5 ทรงมีพระราชดำริให้เปลี่ยนชื่อเป็นดงพญาเย็น เพื่อแก้เคล็ดให้ดูร่มรื่นน่าเดินทาง แต่ชื่อเปลี่ยนเจ้าที่ท่านไม่ได้เปลี่ยนไปด้วย ท่านยังคงสถิตอยู่เฝ้ามองดูผู้คนผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้ามา คนดีมีสัมมาคารวะท่านก็คุ้มครองให้แคล้วคลาด แต่คนปากพล่อย คนอวดดี หรือคนทำผิดประเวณีในป่ามักจะเจอดีกันแทบทุกราย ก่อนจะเข้าเรื่องเล่า ลุงต้องขอบอกกฎเหล็กของเขาใหญ่ไว้ก่อน 1. อย่าขับรถเร็ว เพราะสัตว์ป่าอาจจะตัดหน้า หรือบางทีสิ่งที่ตัดหน้าอาจจะไม่ใช่สัตว์ 2. อย่าส่งเสียงดังรบกวนป่าในยามวิกาล 3. ห้ามนำพระพุทธรูปหรือเครื่องรางออกจากพื้นที่ หินก้อนเดียวก็ห้าม และ 4. สำคัญที่สุด อย่าทักถ้าเห็นใครยืนก้มหน้าอยู่ในมุมมืดของบ้านทัก เอาละถ้าจำกฎได้แล้ว เรามาเริ่มกันที่จุดแรกที่ขึ้นชื่อเรื่องความหลอนและความเหงาจับขั้วหัวใจ ผาเดียวดาย ช่วงที่ 1 เสียงเรียกชื่อที่ผาเดียวดาย ฮู้ ฮู้ แล้วเงียบลง ผาเดียวดาย แค่ชื่อก็บอกแล้วว่ามันน่าเศร้าแค่ไหน จุดชมวิวที่สวยงามบนยอดเขาเขียว แต่ประวัติของมันเต็มไปด้วยเรื่องราวของการพลัดตกและการกระโดด มีเรื่องเล่าจากกลุ่มนักศึกษามหาวิทยาลัยกลุ่มหนึ่ง นำทีมโดยนัท นัทเป็นคนชอบถ่ายรูป วันนั้นเขาชวนเพื่อนๆอีก3คนขึ้นไปรอถ่ายพระอาทิตย์ขึ้นที่ผาเดียวดายตั้งแต่ตี 4 ทางเดินเข้าไปผาเดียวดายตอนมืดๆ นี่มันวังเวงนะหลาน เป็นทางเดินไม้แคบๆ ลัดเลาะผ่านป่าดงดิบชื้นแฉะ ต้นไม้แต่ละต้นมีมอสเกาะเขียวครึ้ม ดูเหมือนปีศาจมีขนยืนทะมึน พอไปถึงหน้าผาหมอกลงจัดมาก มองไม่เห็นวิวข้างล่างเลย เห็นแต่สีขาวโพลนเหมือนกำแพง นัดจัดแจงตั้งขาตั้งกล้อง เพื่อนๆ ก็นั่งคุยกันเบาๆ รอแสงเช้า บรรยากาศมันเงียบสงัด เงียบจนได้ยินเสียงหยดน้ำค้างหล่นกระทบหิน ติ๋ง ติ๋ง จู่ๆ นัดก็ได้ยินเสียง นัด นัด เสียงเรียกชื่อเบาๆ ลอยมาจากทางหน้าผา จากในดงหมอกที่ว่างเปล่า นัดหันไปถามเพื่อน เฮ้ย ใครเรียกกูวะ เพื่อนๆ ส่ายหน้า ไม่มีใครเรียก มึงหูฝาดหรือเปล่า นัดก็พยายามไม่คิดอะไร หันกลับไปมองที่ช่องมองภาพกล้อง แต่คราวนี้หางตาของนัดเหลือบไปเห็นเงาคน ยืนอยู่ที่ก้อนหินริมสุดของหน้าผา จุดที่อันตรายที่สุด เป็นผู้ชายใส่เสื้อยืดสีขาว กางเกงยีน ยืนหันหลังให้ เขายืนนิ่งไม่ไหวติง ท่ามกลางลมแรง นัดตกใจ คิดว่าเป็นนักท่องเที่ยวคนอื่นที่คิดสั้น เฮ้ยพี่ อย่าไปยืนตรงนั้น มันอันตราย นัดตะโกน เพื่อนๆ หันขวับไปมองตามมือนัด แต่ทุกคนทำหน้างง ไหนวะ ไม่เห็นมีใครเลย เพื่อนบอก นัดยังคงเห็นอยู่ตำตา ผู้ชายคนนั้นค่อยๆ หันหน้ากลับมา ช้าๆ ช้าๆ หน้าของผู้ชายคนนั้นไม่มีดวงตา เบ้าตาลึกโหลโบ ผิวซีดเผือด และที่ปากถูกเย็บด้วยด้ายสีแดง เขาไม่ได้พูด แต่เสียงของเขาดังเข้ามาในหัวของนัด กูเหงา มาอยู่เป็นเพื่อนกูหน่อย สิ้นเสียงนั้นร่างของผู้ชายคนนั้นก็ทิ้งตัว หงายหลังลงไปในหุบเหว วูบ
นัดร้องลั่น วิ่งเข้าไปจะคว้า แต่เพื่อนๆ รุมดึงตัวไว้ ไอ้นัดมึงจะทำอะไร ข้างหน้ามันเหวนะโว้ย
นัดดิ้นพลาดๆ มีคนตกเหว กูเห็น เขาโดดลงไป เพื่อนๆ ต้องช่วยกันลากนัดออกมาจากจุดนั้น นัดตัวสั่น หน้าซีดเหมือนไก่ต้ม พอกลับลงมาที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว นัดไปเล่าให้เจ้าหน้าที่ฟัง เจ้าหน้าที่หน้าถอดสี แล้วบอกว่า น้อง ตรงนั้นน่ะ ปีที่แล้วมีวัยรุ่นอกหักมาโดดฆ่าตัวตาย ใส่เสื้อขาว กางเกงยีน ศพค้างอยู่บนต้นไม้ข้างล่างตั้งหลายวันกว่าจะกู้ขึ้นมาได้ เขาคงเหงานะน้อง อย่าไปทักแกเลย นัดจับไข้ไปหลายวัน และรูปที่นัดถ่ายติดมาในกล้องวันนั้น พอล้างออกมาดู ตรงก้อนหินริมผานั้นมีหมอกก่อตัวเป็นรูปร่างคน ยืนอยู่จริงๆ ตั้งแต่นั้นมานัดไม่กล้าขึ้นเขาใหญ่อีกเลย
เรื่องที่ผาเดียวดายว่าน่ากลัวแล้ว แต่สิ่งที่ทุกคนต้องเคารพยำเกรงที่สุด คือเจ้าพ่อเขาใหญ่ หรือปลัดจ่าง นิสัยสัตว์ ท่านเป็นบุคคลที่มีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์ เคยเป็นผู้ดูแลหัวเมืองแถบนี้ ท่านมีความศักดิ์สิทธิ์มาก ใครจะขึ้นเขาใหญ่ต้องแวะไหว้ศาลเจ้าพ่อที่หน้าด่านเสมอ มีเรื่องเล่าจากลุงสมเกียรติ อดีตคนขับรถทัวร์ แกเล่าว่ามีอยู่ครั้งหนึ่ง แกพากรุ๊ปทัวร์วัยรุ่นคะนองเมืองขึ้นไปเที่ยว พวกนี้กินเหล้าเมามายส่งเสียงดังลั่นรถตั้งแต่ตีนเขา พอรถผ่านศาลเจ้าพ่อ แทนที่พวกมันจะยกมือไหว้ วัยรุ่นคนหนึ่งกลับตะโกนท้าทาย ศาลอะไรวะ เล็กนิดเดียว แน่จริงให้รถยางแตกสิโว้ย <laughs> ลุงสมเกียรติใจหายวาบ แกยกมือไหว้ขอขมาแทนเจ้าเด็กปากเสีย ท่านครับ เด็กมันเมา อย่าถือสาเลยนะครับ แกขับรถประคองขึ้นเขามาเรื่อยๆ ทุกอย่างดูปกติดี จนกระทั่งถึงจุดชมวิวกิโลเมตร 30 จู่ๆ พวงมาลัยรถทัวร์ก็หนักอึ้ง เหมือนมีใครมาดึงล้อไว้ รถเสียการทรงตัว เซถลาจะพุ่งลงเหว ลุงสมเกียรติเหยียบเบรกจนมิด แต่รถไม่หยุด ในกระจกมองหลัง แกเห็นภาพที่ทำให้ขนหัวลุก ช้างป่า ช้างพลายตัวมหึมาสูงเกือบเท่ารถทัวร์ ยืนขวางอยู่กลางถนนข้างหลัง และบนคอช้างมีชายร่างใหญ่ สวมชุดไทยโบราณ ถือดาบจ้องเขม็งมาที่รถ ปัง เสียงยางระเบิดดังสนั่นหวั่นไหว รถทัวร์หยุดกึกห่างจากขอบเหวแค่คืบเดียว วัยรุ่นในรถที่กำลังเต้นแร้งเต้นกา หัวทิ่มหัวตำกลิ้งไปกองรวมกัน ทุกคนหน้าซีดเมาซ่างทันที ลุงสมเกียรติรีบลงจากรถวิ่งไปดูที่ยาง ยางหน้าซ้ายระเบิดยับเยิน แต่ที่แปลกคือ รอยแผลที่ยางมันไม่ใช่รอยรั่วธรรมดา แต่มันเหมือนรอยฟัน รอยดาบขนาดใหญ่ ฟันฉับเดียวทะลุแก้มยาง ไอ้วัยรุ่นคนนั้นที่ปากดี เดินขาสั่นลงมา มันชี้ไปที่ป่าข้างทาง ปากสั่นละลิก ลุง ลุง เมื่อกี้ผมเห็นคนถือดาบยืนอยู่ตรงนั้น ทุกคนต้องรีบจุดธูปกราบขอขมากันตรงนั้นเลย นี่แหละหลานเอ้ย เขาถึงบอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เจ้าพ่อเขาใหญ่ท่านใจดี แต่ท่านก็เอาจริงกับคนที่ไม่รู้จักกาลเทศะเหมือนกัน
สมัยก่อน ย้อนไปสัก 20-30 ปี บ้านพักบนเขาใหญ่ยังเป็นบ้านไม้เก่าๆ ยกพื้นสูง อยู่ในโซนที่ต้นไม้ขึ้นทึบ มีบ้านพักอยู่โซนหนึ่ง ลุงขอไม่ระบุเลขบ้านตรงๆ เดี๋ยวจะหาว่าชี้เป้า แต่คนแถวนั้นเรียกกันว่าโซน 50 ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องผีแม่บ้านและคนผูกคอ มีเรื่องเล่าจากคณะครูโรงเรียนหนึ่งที่มาสัมมนา ครูวันเป็นครูสาวรุ่นใหม่ไฟแรง จะได้นอนบ้านพักหลังในสุดกับเพื่อนครูอีกสองคน บ้านหลังนี้บรรยากาศมันอึมครึม เข้าไปปุ๊บได้กลิ่นเหม็นอับผสมกับกลิ่นแป้งล่ำโบราณ ครูวันแกรู้สึกแปลกๆ ตั้งแต่เดินขึ้นบันได แกเห็นเหมือนมีใครนั่งห้อยขาอยู่บนราวระเบียง แต่พอหันไปมองก็ไม่มีใคร คืนนั้นอากาศบนเขาหนาวมาก ทุกคนรีบเข้านอน ปิดไฟมืดสนิท กลางดึกครูวันสะดุ้งตื่นเพราะได้ยินเสียง ครืด ครืด เสียงเหมือนคนลากเก้าอี้ไม้ไปกับพื้นกระดาน ดังมาจากห้องโถงกลางบ้าน แกนึกว่าเพื่อนลุกไปเข้าห้องน้ำเลยนอนฟังต่อ แต่เสียงนั้นมันเปลี่ยนไปเป็นเสียง ตึ้ง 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 เหมือนคนกระโดดอยู่กับที่หนักๆ แน่นๆ ด้วยความสงสัยและเริ่มกลัว ครูวันแง้มประตูห้องนอนออกไปดู แสงจันทร์สลัวส่องผ่านหน้าต่างเข้ามา ที่กลางห้องโถงไม่มีใครยืนอยู่ เก้าอี้ทุกตัวอยู่ที่เดิม แต่ที่ขื่อคานด้านบน ครูวันเห็นเชือกเส้นใหญ่ผูกห้อยลงมา และที่ปลายเชือกมีร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง ใส่ชุดแม่บ้านสีฟ้าเก่าๆ ร่างนั้นแกว่งไปมา เอียด อาก และจังหวะที่แกว่ง เท้าของเธอก็กระแทกกับผนังบ้าน ตึง ตึง ครูวันจะกรีดร้องแต่เสียงไม่ออก เหมือนโดนผีอำ จู่ๆร่างที่แขวนคออยู่นั้นก็หยุดแกว่ง แล้วค่อยๆหมุนตัวหันหน้ามาหาครูวัน ใบหน้าเขียวคล้ำ ลิ้นจุกปากยาวเฟื้อย ตาถลนออกมานอกเบ้า เธอยกมือที่ซีดเผือดชี้มาที่ครูวัน แล้วส่งเสียงขู่ในลำคอ แฮ่ ออกไป ที่นี่บ้านกู ครูวันเป็นลมล้มพับไปตรงนั้น ตื่นมาตอนเช้าเพื่อนๆมาเจอครูวันนอนสลบอยู่หน้าประตูห้อง พอไปถามเจ้าหน้าที่ลุงคนเก่าแก่จะถอนหายใจ แล้วบอกว่า เมื่อก่อนเคยมีแม่บ้านอกหักผูกคอตายที่บ้านหลังนี้ แกหวงบ้านมาก ใครมาพักแล้วเสียงดังหรือทำไม่ดีแกจะออกมาไล่ ตั้งแต่นั้นมาบ้านหลังนั้นก็มักจะถูกปล่อยว่าง ยกเว้นช่วงเทศกาลที่คนเต็มจริงๆ ถึงจะเปิดให้พัก และก็มีคนแจ็คพอตแตกทุกราย
ใครที่ชอบกางเต็นท์ต้องฟังเรื่องนี้ จุดกางเต็นท์ลำตะคอง เป็นจุดยอดฮิต มีลำธารไหลผ่าน มีกวางเดินเล่นเชื่องๆ ดูน่ารักน่าเอ็นดู แต่ในความน่ารักนั้นมันมีความสยองซ่อนอยู่ เพราะสิ่งที่เดินสี่ขาในตอนกลางคืน อาจจะไม่ใช่กวางเสมอไป เรื่องนี้เกิดขึ้นกับพี่เอกหนุ่มนักเดินทางสายโซโล่ แกชอบความสงบ เลยไปกางเต็นท์ห่างจากกลุ่มคนอื่นหน่อย ตรงใกล้ๆชายป่าริมน้ำ คืนนั้นดึกมากแล้ว พี่เอกนอนอ่านหนังสืออยู่ในเต็นท์ แกได้ยินเสียงฝีเท้าเดินรอบเต็นท์ สวบ สวบ แกคิดในใจ อ๋อ น้องกวางคงมาหาของกิน แกเลยรูดซิปเต็นท์แง้มดูนิดหนึ่งกะว่าจะถ่ายรูป สิ่งที่แกเห็นคือ ขา
ขาที่มีขนสีน้ำตาลเหมือนกวางยืนอยู่ข้างเต็นท์ พี่เอกยิ้มกำลังจะหยิบกล้อง แต่แล้วขาคู่หน้าของมันค่อยๆยกลอยขึ้นจากพื้น เจ้าสิ่งนั้นมันค่อยๆยืนขึ้นด้วยสองขาหลัง จากความสูงระดับเอวมันยืดตัวสูงขึ้น สูงขึ้น จนเงาของมันทาบทับเต็นท์จนมิด มันไม่ใช่กวาง แต่มันคืออมนุษย์ รูปร่างสูงใหญ่ หัวเหมือนสัตว์ แต่ตัวเหมือนคน มันยืนนิ่งอยู่หน้าเต็นท์พี่เอก หายใจเสียงดังฟืดฟาด ฟืด ฟืด กลิ่นสาบสางรุนแรงโชยเข้ามาในเต็นท์ กลิ่นเหมือนหมาเน่าผสมกลิ่นกำมะถัน มือของมันที่มีเล็บยาวโง้ง ค่อยๆกรีดลงบนผ้าใบเต็นท์ช้าๆ แขวก แขวก พี่เอกตัวแข็งทื่อกลั้นหายใจจนหน้าเขียว มือบีบพระเครื่องแน่น ในใจท่องนะโมตัสสะรัวๆ มันกรีดเต็นท์อยู่สักพัก แล้วมันก็ก้มหน้าลงมา เอาจมูกดุนๆที่มุ้งเต็นท์ พี่เอกเห็นลูกตาขนาดใหญ่สีแดงก่ำจ้องเข้ามาข้างใน มันแสยะยิ้มเห็นฟันแหลมๆ แล้วพูดเสียงแหบพร่า ไม่ใช่คนนี้ แล้วมันก็ลดตัวลงกลับไปเดินสี่ขาเหมือนเดิม เดินหายเข้าไปในป่าลึก พี่เอกนอนตัวสั่นจนเช้า พอฟ้าสางรีบเก็บเต็นท์หนีกลับบ้านทันที เขาว่ากันว่านั่นคือสมิงหรือผีโป่งที่แปลงกายมา มันมาหาคนอาจจะมาหาคู่เวรคู่กรรม หรือมาหาตัวตายตัวแทน โชคดีที่พี่เอกไม่ใช่คนนั้นที่มันตามหา อีกกิจกรรมยอดฮิตคือส่องสัตว์ตอนกลางคืน นั่งรถกระบะเปิดท้าย เจ้าหน้าที่ส่องไฟกลาดไปตามข้างทาง เห็นตาเก้ง ตากวาง สะท้อนแสงไฟวิบวับ สนุกตื่นเต้น แต่มีอยู่ทริปหนึ่งที่ตื่นเต้นจนเกินเหตุ รถกระบะคันนั้นพานักท่องเที่ยวประมาณ 10 คน ขับลัดเลาะไปตามถนนธนรัตน์มุ่งหน้าเหวนรก เจ้าหน้าที่ส่องไฟไปเรื่อย นั่นครับกวาง นั่นครับเม่น จนกระทั่งรถวิ่งผ่านช่วงที่ต้นไม้ทึบๆ แสงไฟสปอตไลท์สาดไปที่ต้นไม้ใหญ่ข้างทาง สูงจากพื้นประมาณ 3-4 เมตร ทุกคนเห็นดวงตาคู่หนึ่งสะท้อนแสงไฟเป็นสีแดงสด เจ้าหน้าที่ชะงัก เออ นั่นตัวอะไร อยู่สูงจัง ชะนีหรือเปล่า แกพยายามส่องไฟเน้นไปที่จุดนั้น ทันใดนั้นเจ้าของดวงตานั้นก็โผล่ออกมาจากหลังต้นไม้ มันไม่ใช่ลิง ไม่ใช่ชะนี ไม่ใช่งู แต่มันคือหัวคน หัวของผู้ชาย ผมยาวรุงรัง หน้าตาเละเทะ ลอยอยู่สูงระดับยอดไม้ และที่สยองกว่านั้นคือ ไส้ พวงไส้ยาวเฟื้อยห้อยต่องแต่งลงมาจากคอ ไม่มีลำตัว กระสือผู้ชาย หรือที่คนอีสานเรียกว่ากระหังหรือผีโพง มันจ้องมองรถกระบะแล้วแลบลิ้นยาวๆออกมาเลียริมฝีปาก นักท่องเที่ยวกรี๊ดลั่นรถ คนขับรถรีบเหยียบคันเร่งหนีสุดชีวิต แต่เจ้าผีตัวนั้นมันไม่ยอมปล่อย มันลอยตามรถมา ลอยขนานมากับรถกระบะที่วิ่งด้วยความเร็ว 80-90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไส้ของมันปลิวสะบัดไปตามลม เลือดหยดติ๋งๆ ลงบนฝากระโปรงรถ มันลอยมาจ่อที่หน้าต่างคนขับ แล้วเอาหัวโขกกระจก ปั้ง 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 จอดเดี๋ยวนี้ กูหิว กูหิว คนขับสวดมนต์บทชินบัญชรดังลั่น แข่งกับเสียงกรีดร้องของนักท่องเที่ยว จนกระทั่งรถวิ่งผ่านศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ ร่างนั้นถึงได้กรีดร้อง อ้าก แล้วปลิวหายไปในความมืด เหมือนว่าวเชือกขาด พอกลับมาถึงศูนย์ ทุกคนหน้าซีด สั่นเป็นเจ้าเข้า เจ้าหน้าที่บอกว่านานๆ ทีมันจะออกมา มันคือวิญญาณของพวกเล่นของที่ของเข้าตัว แล้วตายในป่า กลายเป็นผีร้ายที่หิวโหยตลอดเวลา ใครที่ชอบนั่งรถส่องสัตว์ แล้วยื่นมือยื่นแขนออกไปนอกรถ ระวังให้ดี เดี๋ยวจะมีตัวอะไรมางับแขนไปกิน จุดเช็คอินยอดฮิตที่ใครมาเขาใหญ่ต้องแวะ คือหอส่องสัตว์หนองผักชี หอคอยสูงสีขาวตั้งโดดเดี่ยวอยู่กลางทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ เพื่อให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปแอบดูช้างดูสัตว์โป่ง ตอนกลางวันน่ะวิวสวย แต่ตอนโพล้เพล้หรือตอนกลางคืน บรรยากาศมันหนังคนละม้วน มีเรื่องเล่าจากชาวเน็ตคนหนึ่ง ชื่อคุณบี แกเป็นช่างภาพสายสัตว์ป่า แกชอบแอบขึ้นไปซุ่มบนหอคอยตอนเย็นย่ำเพื่อรอถ่ายรูปช้างป่ากับทางช้างเผือก วันนั้นแกขึ้นไปคนเดียว ลมข้างบนมันแรงมาก พัดหน้าต่างไม้ตีกันปั้งปั้ง แกนั่งรอจนมืด สัตว์ก็ไม่ออกมาสักที จู่ๆ แกก็ได้ยินเสียง ตึก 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 เสียงฝีเท้าหนักๆ เดินขึ้นบันไดวนเหล็กด้านล่าง คุณบีดีใจ นึกว่าเจ้าหน้าที่อุทยานขึ้นมาตรวจ หรือมีเพื่อนช่างภาพตามมา แกตะโกนลงไป พี่ครับ ขึ้นมาเลยครับ ข้างบนว่าง เสียงเดินหยุดตึก ผ่านไปสัก 5 นาที เสียงเดินดังขึ้นอีก คราวนี้ดังขึ้นมาถึงชั้นลอย คุณบีชะโงกหน้าลงไปดูที่ช่องบันได แสงจันทร์ส่องลอดหน้าต่างเข้ามา แกเห็นเงาคนเป็นผู้ชาย รูปร่างสูงใหญ่ ใส่ชุดลายพรางทหารเก่าๆ ขาดวิ่น ยืนก้มหน้าพิงผนังอยู่ตรงชานทักบันได แต่สิ่งที่ผิดปกติคือ หัวของเขามันบิดหมุนไปด้านหลัง ในองศาที่คอคนทำไม่ได้ คุณบีตกใจตัวเย็นเฉียบ จะหยิบกล้องมาถ่ายก็มือสั่น ทันใดนั้นชายคนนั้นก็ค่อยๆ เงยหน้าขึ้นมา ทั้งที่คอยังบิดอยู่ ใบหน้านั้นเละเทะเหมือนโดนระเบิด เลือดอาบหน้า เขาแสยะยิ้มแล้วค่อยๆ ก้าวเท้าขึ้นบันไดมาหาคุณบี ตึก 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 คุณบีสติแตก แกคว้าขาตั้งกล้องเตรียมจะฟาด แต่พอกระพริบตาอีกที ร่างนั้นก็หายวับไป เหลือทิ้งไว้แต่กลิ่นดินปืนจางๆ และกลิ่นคาวเลือดที่ลอยอบอวล คุณบีต้องนั่งตัวสั่นอยู่บนยอดหอคอยคนเดียวจนเช้า ไม่กล้าเดินลงบันไดฝ่าความมืดลงไป มารู้ทีหลังว่าบริเวณทุ่งหญ้านั้น สมัยก่อนเคยเป็นจุดปะทะกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ มีทหารและเจ้าหน้าที่ป่าไม้เสียชีวิตหลายนาย วิญญาณของพวกเขาอาจจะยังวนเวียนเฝ้ารักษาพื้นที่ หรือแค่อยากขึ้นมาชมวิวเหมือนตอนยังมีชีวิตอยู่ มาถึงเรื่องที่คนเจอกันเยอะที่สุดในโลกโซเชียลคือการหลงป่า โดยเฉพาะเส้นทางศึกษาธรรมชาติ Nature Trail เช่นเส้นทางผากล้วยไม้เหวสุวัตหรือเส้นทางหมายเลข 6 ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องอาถรรพ์บังบด มีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง5 คนไปเดินป่าเส้นทางนี้ พวกเขาคิดว่าทางเดินชัดเจนไม่น่าหลง เลยเดินกันชิวๆถ่ายรูปลงไอจี แต่พอยิ่งเดินลึกเข้าไปป่าเริ่มเปลี่ยนสภาพ จากป่าโปร่งๆกลายเป็นป่าทึบ ต้นไม้สูงเสียดฟ้าบังแสงแดดจนมืดสลัว ทางเดินที่เคยเห็นชัดๆ จู่ๆก็หายไป กลายเป็นดงหนาม พวกเขาพยายามเปิด Google Map ในมือถือ สัญญาณ GPS อ่อนๆ ปรากฏขึ้น ลูกศรชี้ให้เดินตรงไปข้างหน้า ไปทางนี้แหละ GPS บอกว่าอีก 500 เมตรถึงถนน หัวหน้ากลุ่มบอก พวกเขาเดินตาม GPS ไป เดินฝ่าดงทาก ฝ่าหนามระกำ เดินไป เดินไปเป็นชั่วโมง แต่ระยะทางใน GPS ไม่ลดลงเลย และที่น่าขนลุกคือ พวกเขาเดินกลับมาเจอขวดน้ำที่ตัวเองทิ้งไว้เมื่อชั่วโมงที่แล้ว เฮ้ย เราเดินวนนี่หว่า พวกเขาพยายามเดินใหม่อีกรอบ เปลี่ยนทิศทาง ทำสัญลักษณ์ไว้ที่ต้นไม้ แต่ไม่ว่าจะเดินไปทางไหน สุดท้ายก็จะวนกลับมาที่ต้นไม้ต้นเดิมที่มีสัญลักษณ์ เหมือนป่ามันขยับได้ เหมือนต้นไม้มันย้ายที่เพื่อขังพวกเขาไว้ ตกเย็นความมืดครอบงำ เสียงชะนีร้องโหยหวนเหมือนเสียงคนร้องไห้ เพื่อนผู้หญิงในกลุ่มเริ่มร้องไห้สติแตก ฮือฮือ เราจะตายในนี้ไหม ทำไมทางออกมันหายไป ทันใดนั้นพวกเขาก็เห็นแสงไฟวูบวาบอยู่ไกลๆ นึกว่าเป็นเจ้าหน้าที่เลยรีบวิ่งตามไป พี่ครับช่วยด้วย วิ่งตามแสงไฟนั้นไปเรื่อยๆ จนไปทะลุที่ลานโล่งแห่งหนึ่ง กลางลานนั้นไม่มีเจ้าหน้าที่ แต่มีศาลพระภูมิเก่าๆพังๆ ตั้งอยู่กลางป่าลึก รอบศาลเต็มไปด้วยตุ๊กตานางรำที่แขนขาหัก หัวขาด วางเกลื่อนกลาด และแสงไฟที่พวกเขาเห็น มันคือลูกไฟสีเขียวที่ลอยวนเวียนรอบศาลนั้น ผีโป่งค่าง พวกเขาทรุดลงยกมือไหว้ขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขา สวดมนต์กันทั้งน้ำตา ต้องนั่งกอดกันกลมอยู่หน้าศาลนั้นจนเช้า พอฟ้าสาง เชื่อไหมหลาน ถนนใหญ่อยู่ห่างจากจุดที่พวกเขานั่งอยู่แค่ 10 เมตร ทั้งๆที่เมื่อคืนพวกเขาวิ่งหากันแทบตายกลับมองไม่เห็น นี่แหละที่เขาเรียกผีบังตา
เรื่องนี้เป็นตำนานที่เล่าขานกันในหมู่นักเดินป่าที่หลงทางจนหมดหวัง หลายคนที่รอดชีวิตออกมาได้ มักจะเล่าตรงกันว่าได้พบกับพระธุดงค์ มีเรื่องเล่าจากคุณลุงคนหนึ่ง แกหลงป่าเขาใหญ่ไป3 วัน 3 คืน อาหารหมดน้ำหมด แกนอนรอความตายอยู่ใต้ขอนไม้ใหญ่ ในขณะที่สติแกกำลังจะดับวูบ แกเห็นพระภิกษุชรารูปหนึ่ง เดินแหวกพงหญ้าเข้ามา จีวรสีกลัดเก่ามอซอ ถือบาตรและกลด ท่านเดินด้วยฝีเท้าที่เบากริบ เหมือนเท้าไม่แตะพื้น ใบหน้าท่านเปี่ยมไปด้วยเมตตา ผิวพรรณผ่องใสผิดกับคนเดินป่า ท่านหยุดยืนตรงหน้าลุง แล้วยื่นกระบอกน้ำไม้ไผ่ให้ โยม ดื่มน้ำหน่อยสิ จะได้มีแรง ลุงรับมาดื่ม น้ำนั้นเย็นชื่นใจ และมีกลิ่นหอมดอกไม้ป่า พอดื่มเข้าไปความหิวความเหนื่อยหายไปเป็นปลิดทิ้ง พระรูปนั้นชี้มือไปทางทิศตะวันตก เดินไปทางนั้นนะโยม เดินตรงไปเรื่อยๆ อย่าแวะข้างทาง แล้วจะเจอทางออก ลุงก้มลงกราบขอบพระคุณ พอเงยหน้าขึ้นมา ท่านหายไปแล้ว หายไปต่อหน้าต่อตา ไม่มีเสียงเดินจากไป ไม่มีร่องรอยการแหวกหญ้า ลุงตัดสินใจเดินไปตามทิศที่ท่านบอก เดินไปไม่ถึงชั่วโมง ก็ไปโผล่ที่ถนนธนรัตน์ เจอเจ้าหน้าที่อุทยานช่วยเหลือไว้ได้ พอลุงเล่าลักษณะพระรูปนั้นให้เจ้าหน้าที่ฟัง เจ้าหน้าที่รุ่นเก่าน้ำตาซึม ยกมือไหว้ท่วมหัว นั่นคือหลวงปู่ ท่านมรณภาพในป่านี้ไปตั้งแต่ 50 ปีก่อนแล้ว ท่านมักจะมาโปรดคนหลงป่าที่มีบุญเสมอ แต่เจ้าหน้าที่ก็เตือนทิ้งท้ายว่า ลุงโชคดีนะที่เจอพระ เพราะบางคนสิ่งที่มานำทางไม่ใช่พระ แต่เป็นคนใส่ชุดขาวที่ชวนให้เดินตามไปที่หน้าผาแล้วผลักตกลงไป
ใครที่ขับรถขึ้นเขาใหญ่ผ่านถนนธนรัตน์สมัยก่อนจะคุ้นตากับซากอาคารขนาดใหญ่ โรงแรมหรูระดับ 5 ดาวที่ถูกทิ้งร้างมาตั้งแต่ยุคฟองสบู่แตกปี 40 ตึกทรงยุโรปสวยงาม แต่ตอนนี้มีแต่เถาวัลย์และตะไคร่น้ำเกาะกิน จนดูเหมือนปราสาทแดร็กคูล่า ที่นี่คือเป้าหมายอันดับหนึ่งของพวกยูทูบเบอร์และแก๊งล่าท้าผี มีเรื่องเล่าจากกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง ชื่อแก๊งคนลองของ พวกมันแอบมุดรั้วเข้าไปตอนตี 2กะว่าจะไปไลฟ์สดเรียกยอดวิว บรรยากาศข้างในมันวังเวงมาก กลิ่นเหม็นอับเหม็นฉี่หนู เหม็นซากสัตว์ตายคละคลุ้งไปหมด ผนังห้องพักหลุดล่อน พื้นปาเก้โก่งตัวเดินแล้วดังเอียดอาด พวกมันเดินสำรวจกันไปเรื่อยๆ จนถึงชั้น 3 ซึ่งเป็นชั้นห้องจัดเลี้ยง ในขณะที่กำลังไลฟ์สด กล้องของหัวหน้าแก๊งก็จับภาพอะไรบางอย่างได้ ที่มุมห้องมีเก้าอี้เก่าๆวางอยู่ตัวหนึ่ง และบนเก้าอี้นั้นมีตุ๊กตาเด็กเก่าๆเน่าๆวางอยู่ สภาพตุ๊กตาตาหลุดไปข้างหนึ่ง แขนขาด และที่ชุดเปื้อนคราบสีแดงคล้ำๆ คนดูในไลฟ์เริ่มคอมเมนต์รัวๆ "พี่ ข้างหลังพี่มีคนยืนอยู่ เฮ้ย ตุ๊กตามันหันหน้าได้" หัวหน้าแก๊งหันขวับไปดู ตุ๊กตายังอยู่ที่เดิม แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือ เสียง ตึง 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 เพลงคลาสสิกที่เล่นแบบเพี้ยนๆ เสียงเปียโนดังมาจากกลางเวที ทั้งที่บนเวทีไม่มีเปียโนสักหลัง เสียงมันก้องกังวาน สะท้อนผนังตึกร้าง ฟังดูโหยหวนเยือกเย็น พวกวัยรุ่นเริ่มหน้าถอดสี แต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็นและความโง่ พวกมันเดินเข้าไปใกล้เวที ทันใดนั้น พรึบ ไฟฉายทุกกระบอกดับวูบพร้อมกัน ความมืดมิดเข้าปกคลุม และในความมืดนั้น พวกมันได้ยินเสียง เสียงแก้วไวน์ชนกัน กลิ้ง เสียงคนคุยกันพึมพำ หัวเราะคิกคัก เหมือนพวกมันกำลังยืนอยู่กลางงานเลี้ยงสังสรรค์ที่มีคนนับร้อย แสงจันทร์สาดส่องผ่านหน้าต่างเข้ามา พวกมันเห็นเงา เงานับร้อย รูปร่างเหมือนคนใส่ชุดราตรี ชุดสูท กำลังเต้นรำอยู่กลางห้องโถง เงาเหล่านั้นลอยไปลอยมา ทะลุผ่านตัวพวกมันไป ความเย็นยะเยือกพุ่งผ่านร่าง เหมือนโดนน้ำแข็งสาด หัวหน้าแก๊งกรีดร้องลั่น "วิ่งโว้ย ผีหลอก" พวกมันวิ่งหนีตายกันอุตลุด สะดุดเศษหิน เศษปูน หกล้มคลุกคลาน เสียงหัวเราะ <laughs> ฮ่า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  ไล่หลังมาดังก้องตึก พอวิ่งออกมาถึงรถ สตาร์ทรถไม่ติด ต้องนั่งสวดมนต์กันอยู่ในรถท่ามกลางความมืดจนเช้า พอกลับมาดูคลิปย้อนหลัง ช่วงที่ไฟดับ มีเสียงกระซิบข้างหูไมค์ชัดเจนว่า "ยังไม่เลิกงาน จะกลับแล้วเหรอ" ทุกวันนี้โรงแรมนั้นอาจจะถูกรื้อถอนหรือปรับปรุงไปแล้ว แต่ที่ตรงนั้นวิญญาณเหล่านั้นยังคงเต้นรำอยู่ รอคอยแขกคนใหม่ที่จะหลงเข้าไปร่วมงาน